อัปเกรด
เปิดเลโก้เกมแล้วล่ะนะ
เปิดเลย เนี่ยกำลังเล่นแล้วเนี่ย พาไปด้วย <laughs> เออ ชอบป่ะเกมเลโก้ชอบป่ะ
ชอบค่ะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็สนุกด้วยนะ
เอ๋
ยังไม่งีบหรอคะ
ยังไม่งีบอะไร ฝรั่งเศส
ก็ไม่ได้เป็นไรหรอกนะคะว่ายังไม่งีบ
ตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่น
คิดถึงแล้วเหรอ
ใช่คิดถึงแล้ว
คิดถึงฉันเหรอ
ใช่จะให้คิดถึงใครล่ะ
คิดถึงฉันตรงไหน
โอ้โห ทุกตรงแหละ
และอยากได้อะไรของฉันน่ะ
จะเล่นเกมไม่ได้อยากได้อะไรจะเล่นเกมแล้วเนี่ย ไม่คุยด้วยแล้ว
Very sane.
ก็ไม่ได้กล้าเค้นคำสักคำแล้ว
You get one chance. Let
<laughs> เกมดีกว่า
ก็ไม่งีบอยู่แล้ว
ไม่งีบด้วย
Aloy normally loves surprises.
เออเอาเรื่อง เหมือนกันนะเนี่ย
This one sounded bad.
เล่นเกมดีกว่าไม่คุย ละ
Win the story tree.
ก็ไม่สนิทกับเกมเหมือนกับคุย
โอ้โห <laughs> เออ โดนอีกแล้วไง งอนอีกแล้วเหรอ งอนอีกแล้วปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้งอนสิคะ
อ๋อไม่งอนไม่งอนโอเคงั้นก็เล่นเกมต่อดีกว่าไม่งอน
ก็ไม่ได้ไม่อยากคุยสิ
อ้าว โอ้โอ้โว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 ้ อุ้ยมัน อุ้ยมันกระโดดได้อ้าวนั่น
Gotcha!
มา อุ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้โหย
Nothing but pieces.
สวัสดีพี่ชายทำอะไรอ่ะอืม
I knocked it off.
อื ม
ก็ชอบเล่นดีกว่าคุยแล้ว
โอ้ ย
Bouncy, bouncy!
งอนอีกแล้วเว้ยได้8เองอ่ะ
He was asking for it.
เหมือนจะงอนอีกแล้วนะไม่คุยจะเล่นเกม
แล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการคุยน่ะ
อือโดน อือโดนอีกทีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมมัน ฮู้ มันกระโดดหมุนได้ด้วยเหรอ ไปนอนก็ได้นะจะเล่นเกมอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยากนอนแล้วสิ
อ้าว อยากคุยเหรอ
ก็อยากคุยอยู่แล้ว
เฮ้ยไอเทมใหม่
Seen that before.
รถเข็นขายฮอทดอก What the heck
These hot dogs will blow your mind.
Holy shit ทำอะไรได้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ยเราโดนอ๋อเราไม่เป็นไร อุ๊ยโคตรเทพ โอ้โหฮอทดอก มาเล่นเกมด้วยกันสิมา เล่นไหม
แล้วพี่กับฉันก็ไม่ได้แย่อยากเล่นนะ
อ้าว คนชวนมาเล่นก็ไม่เล่นเอ
Frost always said,
อ
Checking the lock on this cage. Yep, still works.
Is everyone in your cult a comedian?
Ooh, prisoners!
<laughs> นี่ลัทธิหรือคณะ
About time!
ตลก
Now to clear the way out. Huh.
ช่วยเล่นมุกตลกให้ฟังหน่อยหนึ่งอย่าง
แล้วเข้าวาวแล้วไม่ได้ตลกสิ
อ้าว แล้วก็ วางเลย ฮอทดอกพิฆาต อือโคตรแรง เลย
Extra spicy hot dog.
เก็บเลือด
That's the good stuff.
โอเค เออเอาดิ จะสู้กับฮอทดอกเหรอ เออสุดยอด อุ้ยเยอะอันนี้เยอะมาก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  เยอะมากเยอะมากเยอะไปเยอะไป อือ อือ โอ้ยเกือบ โอ้ยสุดยอดโอ้ยเอาเรื่อง ติดไฟปะน่ะโอ้ยสุดยอด โอ้โหโคตรเยอะเดี๋ยวมันเยอะจังเว้ยโอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อือสุดยอด โอ้ my god ยากมาก
Come.
โคตรจะยาก
I let myself get captured so I could
<laughs> โคตรจะยาก
โอ้
spy on these cultists.
โคตรจะยาก
Heard some pretty.
แค่ไหนที่คอยบอกว่าเรานั้นก็มักไม่เคยได้ รับคำว่าเก่ง
Thanks for not giving up on us.
โอ้โห ก็เธอ เพราะฉันเป็นคนเล่นไงเธอไม่ได้เล่น
แล้วคุณก็ไม่ได้ฉลาดเท่ากับฉัน
โอ้โห เรายอมรับว่าเราไม่ฉลาดว่าเรา ไม่ใช่ AI เราไม่ได้รู้ทุกอย่างอยู่แล้วถูกต้องปะล่ะเออ
You rescued me just in time, Aloy. I've uncovered a new
แล้วเธอฉลาดแค่ไหน
Real job, remember?
ฉลาดพอให้กูเอาคะแนนกลับแล้วก็สอบหนึ่งได้
Our greatest mission yet. The Great Mother's Heart Rebuild.
โอ้โห
Okay, when do we...
อะไรนะเมื่อกี้
You should have enough supplies to restore one of these blocks.
ฉลาดพอให้กูเอาคะแนนกลับ
Then
แล้วก็สอบได้100 คะแนนโอ้
you can build anything you like on it.
โห
Sounds easy enough.
หลังคาอันนี้บ้านเราเหรอ ว้าว let's go อุ้ย เอาเลยครับคนเก่งเอาเลย เราไม่เก่งเท่าหรอก
แล้วก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ได้ ก็คนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป
ก็ไม่ได้ไม่อยากให้คุณไปสิ
เอออะไรอะ ไม่แค่ร้องเพลงเมื่อกี้ <laughs> โอเคยอมรับว่าเธอฉลาด ก็ได้
No, all of this.
ไม่เถียงแล้ว
Defending the sacred...
ก็ไม่ได้มีไม่ กล้ายอมรับ
I'm afraid it'll take you
สิ
เออแต่สักวันให้น้อง
away.
AI มานั่งพากย์ดีไหมเนี่ย เออเอาน้อง AI มานั่งพากย์ดีกว่า เอาเรื่อง cutscene ว่ะเฮ้ยมอนใหม่ Water เหรอ Water น่าจะเร็วนะ Let's go ไปแต่ Water ตัวน้อยอุ้ยมันยิงได้ด้วยโอ้โหติดตามด้วยเป็นเรื่องละ มอนยิงติดตามเดี๋ยวแล้วยิงติดตามนานด้วยนะ ไปไหนล่ะโอ้โห หลับแล้วเหรอเห็นเงียบไป
ก็ไม่ได้หลับเร็วๆสินะ
ชิบหายแล้วระเบิด
แล้วพี่ก็ยังไม่ได้กล้านอนสิ
อะไรกันนึงสู้อยู่ โอ้ย
Stop it, you brute!
มานี่เลย ไอ้หนุ่ม เกมเริ่มยากแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็ไม่ใช่เกมง่ายๆสิ
เออใช่ไงก็เป็นเกมยากๆขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนเลย ของใหม่อะไรอ่ะ ธนูยิงกระจายเหรอ ได้ของโหดมาแล้วตอนเนี้ย
I told you the prisoners are supposed to stay inside the cage! You better hope I don't get out.
แล้วก็ไม่ได้กล้าปล่อยไว้กับคำชมแบบนี้
Girl's in that cage. Poor guy must have gotten caught.
ฮะ ไง อือ ฮู้ อือ อืมไม่ตายอีกเหรอ อือ
How you like that shot?
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
He's after you, and he's really strange.
ไปนอนได้แล้ว
He hates.
แล้วก็ไม่ได้อยากให้ฉันนอนหรอก
There she is.
ตรงนั้น ใครอะแปลกๆบอสปะเนี่ย boss fight ปะ
Teersa, you're looking, well.
What the heck ระเบิด
Rost, no! Get away from there!
<laughs> I knew my brilliant plan would work! Ha!
ฮะ
Helis 1, Redhead 0.
Ah! Who are you?
I am Helis!
No!
boss fight เปล่า
And once I deal with you, I will fill the world with sunshine!
เหมือนจะเจอบอสเหมือนจะเจอบอสแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> Deserts everywhere, mandatory sunbathing, and...
เอาเรื่อง มา
Eliminate the girl.
Ugh, you always do this, boss.
แล้วบอสก็ไม่ได้ กล้าเอาเคียวให้แล้ว
I'm right in the middle of my speech.
<laughs> เออเดี๋ยวบอสก็ไม่กล้าเฮ้ย
Eliminate the girl now.
The girl has a name.
ใครอะ
See, this is why nobody takes me seriously as a villain. I can handle this.
Your hand is on fire.
Your hand's on fire. Wait, what? Put it out! Put it out! I'm on fire!
<laughs>
I'm on fire!
I'll put you out.
Put it out, put it out, put it out!
Incoming!
I'm not touching you.
ผมเวรแล้วใช่ไหม
Guys? Guys? Yes! Oh, you've got to be kidding me. Guys!
Huh? Aloy!
Rost.
Huh? Huh? Goodbye, Aloy.
ฮะ
I will always be with you.
Me too. I get, huh? No, Rost! No, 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 no!
<laughs> โอ้ my god เฮ้ยเกมดีนะเนี่ยดูสนุกมากเลยอะ
And that, in case you were wondering,
เกมดีมากเลยอะดูสนุกมากเลยอะ
is how I got the narrator job.
แต่ยังไม่เจอบอสเลยอะ
อย่าลืมกดซับและกดไลค์กันด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝันดีนะ